มีเพาเขาท่ารวนใส่นี่โมเมนป้อถูโมเมนท่ารวนต่นี่แห้งค่ะมันโมเมนท่ารวนเนี่ยนี่เส้นลายสายแ้องไทยฟังไงบอกอันนี้โมเมนทท่ารวนท่าธรรมดาโมเมนท่ารวนจังไรอ่ะพูดโมเมนกรุงเทพได้เนี่ตั้งจังหวัดเลยได้เนี่ยตั้งจังหวัดแต่แมนปอถูนี่ท่ารวนท่ารวนยู่เทิงนี่ จะเสียเอาทางใดดิจะเสียเอาทางใดดิเขาขึ้นไปทางไไรฮะเขาขึ้นไปทางไไรสิขึ้นทางด่วนบ่เขาขึ้นไปทางะไรหัวกระไดเขาไมีบ่บ่มีหรอคุณกระไดเขาไฟขึ้นฮะเขาไฟขึ้นไฟแต่รถขึ้นมันรถขึ้นทางไหนรถขึ้นทางไหนฮะรถขึ้นพูดแล้วรถขึ้นอยู่ลงอยู่พูนเขาขึ้นมาแต่ทางผีน้องตายเขาขึ้นมาแต่ทางผีทางด่วนเนี่ยคอยคิดว่าเขาอ้อมไหมค่นแบบว่าเขาแด่ได้ไหม อ๋อเขาคิดว่ามุ้งตั้งค่าบ่ะแมนว่แมนทั้ง,งดวนเขาใส่งูกสาง<ะ>เาไดป่ะโอ้งบกสางนี่นับก็ได้ดอกเงินน่ะเงิน oh. นับก็ได้ดอก oh. จะว่าปูนจะผสบนี่ได้ก็พันสอผฮะปูนหอดว่าพันผสมว่าว่าวอะไรว่าวอะไรจะว่าเป็นตื้อขั้นรถปุน oh. เป็นหลานเป็นพันเป็นหมืน่นเป็นแสนขั้นรถปุนไปฉัมาดูผสมปุูนนะเขาใส่โลดผสม เขาใส่รถผสมเนี่ยเขาอะไรผสมยังเนี่ยเห็นบอบ้านี้แห้งคักเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเอิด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 พ่อยายลูกมโนทำจะมาเบิ้งแน่ลูกลูกมาเบิ้งตากเนอะอันนี้บ่เป็นทางด้วยนะลูกเห็นบ่หั่นทางยังทางยังบอเพื่อนเนี่ยอันนี้เป็นทาง่านถนนถนนธรรมดาเด้อหน่อยถนนธรรมดาเนี่ยขนาดถนนธรรมดาจะบ่มีงัวได้บอกเพื่อนเนี่ยถนนธรรมดาบ่ได้มีงัวดเลยลูกแต่ว่าเห็นบ่หนิ จะแนมเห้าแนมเพนบ่าลูกรืออ่าเจ้าคิดว่าีหยังเกาะบอกบอกเพื่นให้ยอมรับความจริงไงบอกบอกบอกเพื่อนให้ยอมรับความจริงไงยอมรับความจริงกันเลยลูกเ้ออะไรพูดสั้นะอย่าไปอิงเลย มัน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 กาแข็งแรงอยู่มัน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 เป็นหยังแต่ว่าแต่ว่าบวกวันที่ไปปิ้งเดี๋ยวเขาพิดผ่านอ๋อจบธรรมดาหรือว่าเนี่ยฮะขนาดธรรมดาธรรมดานี่นี่บัดบัดตัวงได้เงินเบอร์ว่างอลังการมั้ยอีกบ่อันนี้ธรรมดานี่มันยังอลังการขนาดนี้เราจาวาบ่อลังจาวาบ่ออลังการบ่เนี่ยอลังการ โบน้าเสื้อนี่มานับมานับมานับนี่น้องไตมานับนี่นับเบิ้งนี่นับเบิ้งนับเบิ้งนับตั้งแต่พุ่นมากเหรอเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเด่นแปดเล่นแปดเด่นทางพุ่นสองเป็นเซฟทางนีสองคอยคอยของใจว่าเขาเข้าไปเขาไปเขาก็ไปแบบว่าเขาโบน้ากดกันแบบว่า ไปควัดอาคางคือว่าเท่าไรนะไปยังคู้ขี่พร้อมกันไปเลยรถมันหล่โรถมันหลายมันต้องแยกเล่นบบนี้ได้หนองตายแต่ว่าที่ควัดออกกับอะไรปฮะแต่ว่าเขาอยากเลี้ยวอย่างนี้ยังกับอะไรป๋อมันก็มีมองเลี้ยวอยู่มีมีระบบเลี้ยวมันอยู่บอมแมนนอสซีเหลียวมองได้กระไรบ่ได้นเน้เมืองไทยนี่มันมีมองเลี้ยวอยู่บอมเขาขึ้นแยกเลี้ยวมองได้กระไรบ่แม่นเนี้ยคือขัดแต่ว่านี่อะอยากขึ้นทางด่วนบ๋อ บอแล้วอยากยาอหารอหารชิยานเนี่ยงวามดวนพันกี่ไงปุณเจะชิยานยังอยาแน่นอนจะยานยังยานี่แหละนาดืนนี่ยังยยากไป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 มาหนีมาหนีมาหนีเ้งเบิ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 ้งเงเบ้งนี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งนองไตมาเบิ้งนี่ก็มาร่างการงานสาง ี่แหละเขาจอดจำท่าไหนจักไรวะฮะแต่ว่ามันนายจะเห็นเขาจอดจำท่าเมื่อบาทเท่าไหรอยู่บ่เขามีความเคยสิ้นแล้วเขาส้ำนานแล้วนี่แหละน้องตายเอาไปพ่ออนั้นเขาจะเฮ็นจังสิใส่ันเลยมีขี้ดินอยู่ค่ะปุ๊บประตูหน้อยนั่งได้บ่อันนั้นเขาเขาปลูกต้นไม้ตอนน้องปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้จับยังจับเล้าป้อจับเล้าจับเล้าจับเล้า เเอาสนี่แหละครับพี่น้องน้องตายอยากเห็นทางด่วนอยากเห็นถนน8เลน10เลนบาหน่อยกับผ้ามาเบิงมาหนิผ้ามาเบิงเนี่ยเห็นบ่าเซางามมาขำงามงามเขาเอื่อญังเนี่ยเขาเอื่อญังบ้านเจ้านี่บ้านใครเอื่อญงามกระทุนงามกระทุนงามกระทุนเมืองไทยสมัยใหญ่แทะโอ้งามกระทุนก็มาใหญ่แท้เออคืองามกระทุนเนาะเออขพอยังเครื่องงามกระทุนเลยเลย มาเบิ่งมุมนี่เนาะมาเบิ่งทางธรมธรมดานี่ไหนธรรมดานี่ทางธรรมดา,าเห็นบ่ทางทรรท,ทางธรรมดามันซีมีหม่องเดี่ยวขอซอยดิโอสามารถเดี่ยวขอซอยได้แต่ว่าถ้าอันนี้นี่เดี่ยวบย่ได้เนาะเดี่ยวบ่ได้แล้วเว้ยอ๋อถูเนี่ยมาเบิ่งเนี่ยเห็นบ่ตรงบ่งซื้อบ่ซื้อนี่นี่เห็นบ่รถแจ๊คขีวมาคือจะไปสี่ัเซนติเขาจะว่าสี่นาเขาดิ ฮั INS, ลโรถจักรเขาบพยาบบอกเขาขี่แซงมาเนอะเขาขี mm ่กลางรถจักรเขาเก่งเนาะเขาขับรถเก่งเนาะเก่งบะเขาขับรถเก่งเก่งรถจักรเขาเห็นบอกบกุดบกฟันเนาะบกุดบกฟันสี้เห็นยั้งยันยันแบบนี้บนาน่แน่แนนี่นะเขาแปลกใจวันนี้นะภาษาคนได้ยังไง ก็ยังว่าอยู่เพิ่นเอาปูนไปเทอยู่เทิงไหนจังใดตอนแรกไหนเนาะคนก็เอาปูนไปเทไว้ได้เพิ่นเห็ุจังใดวะสุดยอดความคิดสุดยอดสุดยอดเนี้ยเกาะมัจะเออนี้วะก่อนที่สางได้นะใส่สุดยอดเนี้ยไอเดียไอเดียวิศวกรไทยเผอินว่ามีมีเงินอย่างเดียวสางอะไรเด้อยตรงนี สมองเออต้องมงงงีสมองนะการน้อ,นองใต้การเลนยนจะกับซื้อแบบดีใจนะพี่น้องดีด๋ยวกัือโต๊ะใจแน่เพราะว่าเป็นไงไอ่ไอ่ไอ้มาไทยสุดกรร่อนมนุษธรรมว่ายุโรปนี่นะว่ายุโรปแมนอันนี้ไปเล่นปะมาจะเขียนแต่อ่าหนังสือไทยเบรดดิร์ดแต่เออหนังสือไทยเบิร์ดแต่แมนโมเมนต์ยุโรปยุโรปน้องใต้มีปัญญาไปปอมมีปัญญาไปเออไทยนี่น้องใต้ก็ยังมาสิบ่มีปัญญามากเดี๋พี่น้อง แในการแบบว่าเก็บเงินเก็บครับราค่ารถแต่ก็มาเพราะว่าอยากเห็นเนาะแล้วพาเห็นแนี่ก็รู้สึกแบบว่าคุ้มค่าในการเดินท้าเนาะจ้าจ้าคือญาตแน่เขากระดานพี่น้องตกใจยาติญาตแบบว่ายาติยังยาแหละยามันโยดยามันโยดใหญ่เลยประโยชน์ดอเขาสั่งมาจะว่าจะปีลรอถ้ามันโยดมันโยดไปโดนหรอเขาสั่งมาจะว่าจะปีเขาทดลองมาอย่างดีหรอเขาสั่งแล้วเขาทุบด้ยถ้าทุบแตกคือเขาวอาประพัน ถ้าทุบก็แตกเขาจังะห้ผ่านาไปัรน,นี้น้องตายอ่ามีแต่ว่าน้องตายจะไปอีกก้อนหนึ่งไปเบิ่งเมืองยุโรปยุไงเมืองยุโรปอา้าวยุเมืองไทยเนี่ยบอกเมีนเมืองยุโรปยุเมืองไทยเดี๋ยบอกมีเดี๋ยวอาจะพาไปเบิ่งเมืองยุโรป<า>สำหรับคลิปนี้ครับอ่าสำหรับคลิปนี้กับ,บขขเจ้าเพียงจำหนีเริ่มพี่น้องพอกันไปคลิปหน้าฝากกนไหนก็แชร์เลยเด้อบาย